ก็สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ PeeLove IceLand โอเค ถ้าภาพชัดไม่ชัดหรืออะไรยังไงต้องขออภัยเลยนะครับ อันนี้ผมตั้งค่าใหม่หมดเลยนะ เออสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ช่วยกด Subscribe หรือกดไลค์ให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปไปไป สวัสดีครับน้องชาย ตอนนี้ก็อยู่น้องชายนะครับ ไปหมดคู่กันก็ได้ โอเคนะครับ ก็ถ้าเสียงดนตรีเกมหรือเสียงอะไรดังไปต้องขออภัยนะครับ พอดีผมไม่ได้ใส่หูฟังเล่นนะ ใช้หูเปล่าๆฟัง ฟังเล่น นี่น้องชายครับ ไม่ใช่น้องแท้ๆหรอก แต่ก็เป็นน้องในเกม นี่ต่อยแม่งเลย ใครวะ รู้จักอะเบอร์สองใครวะ ต่อยแม่ง เบลเบลอะไรวะ เบลเบล เบลเบลพี่ซันนอน อ๋อ หนูเบล โอเค เอาดีๆ เอาดีๆ ไม่ปั่นพี่ดิ นี่นะครับ ลงไอ้เลยวิต้า เคยกินเปล่า เน็ตวิต้า จริงๆนอนข้างๆ อ๋อ นอนเล่นใช่ป่ะ นอนเล่นเกมข้างๆ เดี๋ยวต้องแบกพี่แล้ว ตันด้วย ต้องแบกพี่แล้ว เนี่ยมันเป็นอะไรวะเนี่ย PUBG Mobile กำลังบันทึกเสียงอยู่ ในขณะนี้ เฮ้ย มีตัวนะ มีสองตัว
Marked a location.
ตีหนึ่ง อย่าไปกลัวมันครับ กูเลยปืนได้ไงเนี่ย
Enemy! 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 Enemy down!
เรียบร้อยครับ หมดตี้ครับ นี่ครับวิธีเล่นนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ ศัตรูหน้าไหนไม่ลาวี ไอ้เหี้ยนั่นมันก่อยกายยาสิทธิ์
Excellent work.
อันนี้พี่อัดคลิปอยู่นะ อย่าไปซีเรียสนะ พี่พูดเยอะ อย่าไปซีเรียสนะ อัดคลิปโป๊อยู่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ให้ตายเนี่ย พูดอะไรวะเนี่ย เนี่ยมันขึ้นอะไรวะกำลังบันทึกเสียงอยู่ในขณะนี้อะไรโอ้ ขึ้นบ่อยเกิน มันตั้งค่าใหม่ มันจะมีความผิดพลาดนิดๆหน่อยๆไม่นิดหน่อยแม่งขึ้นบ่อยเยอะเกินอ่ะ ใส่กล้ามา กดไลค์ด้วยนะครับรับชมแล้วกดไลค์ด้วยนะครับ ใครไม่ไม่กดไลค์อ่ะไม่ถูกใจอ่ะไม่ต้องมาติดตามหรอกไม่ต้องมาดูคลิปกูด้วย ไอ้เหี้ยพูดงี้ใครจะมาติดตามเลย
Excellent work.
กูคุยกับใครวะเนี่ยให้ตายเนี่ย เล่นเกมมันต้องเฮฮานะครับอย่าไปซีเรียส เพื่อนยังอยู่ในเกมอยู่ เราเล่นรอ
Enemy! Enemy down!
เอาดีๆซันเล่นอยู่วะเนี่ย ซันเล่นหรือใครเล่นเอาดีๆดิ จึ๊บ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  เบลอ๋อ กูชื่อเบลงูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอวใช่ปะนี่หมวกสามน้อง
I got supplies. Excellent work.
โอเคคลิปนี้ผมจะ ตัดออกหน่อยนะผมไม่อยากให้คลิปมันยาวจนเกินไปประมาณแค่สิบนาทีพอละ เคียคุยกับใครวะเนี่ยคุยคนเดียวก็เป็น โอเคนะครับเดี๋ยวถ้าเจอคนเดี๋ยวผมจะอัดต่อนะ ใส่เพลงเหรอเพลงประกอบเพลงอะไรอะ New State ป่ะ PUBG New State อย่างเงี้ย ใส่เบาๆพอละ ถ้าใส่ดังเกินมันก็จะติดลิขสิทธิ์อะถ้าไม่ใส่มันก็โอเคได้เงินอยู่ มันจะติดเหลืองอะเกลียด เอาไปแก้ไข เดี๋ยวลองลงดูก่อนแล้วกัน เนี่ยมันขึ้นตลอดเลยว่ากำลังบันทึกเสียงอยู่ในขณะนี้รู้แล้วมึงจะขึ้นหาอะไรนักหนาวะจะไม่สามารถทำการบันทึกได้ในขณะนี้อะไรของมันวะ ขึ้นบ่อยเกินโอเคนะครับเดี๋ยวขอตัดช่วงไปตอนเจอคนหน่อยแล้วกัน ตอนนี้ขอฟาร์มก่อน ขนาด
Marked a location.
โอเครู้เรื่องกระเบื้องแตก ไอซาตู ไอ้ศัตรูอยู่ข้างหน้า เรียบร้อยน้ำมันหมดปตทอยู่ไหน
Enemy! Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy down!
หมดตีจ้า
Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy down!
คือรถกัน โอ้โหเมื่อกี้ช็อตเด็ดมากเลยเนี่ย มีหมดตี แม่งห่วงแต่เพื่อนที่หายไม่ห่วงชีวิตตัวเองเลย มีคนฟาร์มยังดูดิ ไม่ได้เสียวอะไรหรอกเสียว อาร์ พี จี ตอนนี้
Marked a location.
อะอะไร
Enemy! Enemy down! Enemy!
อยู่ข้างบนใช่ไหม มีรถมานะ ปั๊มยาเลยปั๊มยาเลย รถมาด้านหลัง อย่าไปสนใจ เอาข้างหน้าก่อน
Enemy! Enemy down!
ไปกล้าร้อยเมตรก็ยิงตายได้นะครับ
Enemy! Enemy down!
ไปกล้าร้อยเมตรก็ยิงตายได้นะครับ นี่ไอ้พวกป่า เอ ดับเบิลยู
Watch out!
ตรงไหนน้องชายมาร์กเลยโอ้โหโอเค เปิดตำแหน่งแล้ว อย่าเพิ่งเปิดจุด นะ
Watch out!
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงเปิดจุดนะต้องให้พี่ยิงน้องก่อนเดี๋ยวขับรถเข้าไป มันน่าจะมีสองตัว คลิปเก้านาทีแล้วแต่มันขึ้นอันนี้บ่อยเหลือเกินว่ะกำลังบันทึกเสียงกำลังบันทึกเสียงเนี่ย เออแล้วคลิปนี้มีเสียงรบกวนอะไรยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมอยู่หน้าพัดลม ไม่ได้เปิดแอร์ ประหยัดไฟตอนนี้ช่วงนี้จน มันใส่แล้ววะไปตันไปเลย มาขึ้นรถเนี่ย จะพาบวก แม่งโดดไปโดดมาโดดเป็นลิงเลยใช่ไหม มาขึ้นรถแล้วก็เล่นเล่นใต้เนินเออนั่นแหละเนินนั่นแหละ นี่นี่มาเนินนี้มาเนินนี้มันมองไม่เห็น รอดักยิงมันอะ
Watch out!
โอเคเห็นแล้ว มันขึ้นบ่อยเกินมาบันทึกทรงบันทึกเสียงเนี่ย พี่ไม่ได้ใช้ไซก้านะ ผมรีบบอก
Enemy down!
บอกเพื่อนมัน เพื่อนมันน่าจะอยู่แถวนี้มันน็อกมันน็อกหรือตายเลย น็อกโอเคแสดงว่าน็อก สองตีสุดท้าย ไม่สองก็สาม มันน่าจะเหลือเศษ โอเคนะครับตอนนี้ก็รับชมได้เลยนะครับจะล่วงหรือจะลุ่งครับตอนนี้ ตอนนี้เราวิ่งหายับยับเลยนะครับ หาอะไร หาปูหาปลาครับ ไม่ใช่หาคนครับผมตอนนี้
Excellent work.
ระวังสายงูนะ เพื่อนมันอยู่แถวในบ้านนี่แหละแถวในบ้านเนี่ยพี่เห็นนะ
Watch out!
นะวัดแช่ววัดแช่วแสดงว่ามีศัตรูถ้า mark อะแสดงว่ามีศัตรูวัดแช่วอะมันน่าจะนอนเรียนอยู่ตรงไหนสักที่ เฮ้ยใครยิงอะซันหรือพวกมันซันโดดมาแล้วโดดมาแล้ว
Enemy down!
โอ้สันล้านสันล้านโอ้โหกำลังเล็งเข้าหัวเลย
Excellent work.
ให้ตายเถอะ
Enemy!
เนี่ยโอ้โหล้านอีกแล้วโอ้โหโอ้โหหลบแบบดิจิตอลโอเคเนาะหลบแบบดิจิตอลสมองหน่อยครับซ้ายแล้วก็ขวาโอเคปิดตำแหน่งไม่ให้มันเห็นนะไม่งั้นมันจะเปิดมันจะโล่งเกินไงเออเดี๋ยวเดี๋ยวตี้นี่แหละดักวงเลยเดี๋ยวมันก็วิ่งมา
Enemy down! Enemy down!
ไม่ต้องดักแล้วบวกเลยตอนเนี้ยน้องละตัวหนึ่งอะโดนลาดสองตัวไอ้สันลาด
Enemy! Enemy down!
สวยสวยพี่สวยโดนลาดไปสองตัวครับโดนโดนเด็กลาดโอ้โหอะไรวะ เอ ดับเบิลยู กำลังล็อกเข้าหัวเลยช็อตสวยๆเลย ต่อยต่อยทุบทุบด้วยกระทะช็อตสวยๆเลยตะกี้อุ้ยโอ้โหมันจ้าซะเหลือเกินโอเคนะครับสำหรับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม PeeLove IceLand นะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผม PeeLove IceLand bye จ้าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุบิจุบิ